เดี๋ยวมันจะตัดต่อยาก
เมื่อกี้ตัดมันเมื่อกี้เผลอถ่ายยาวเกินไปอ่ะ
พ่อไม่บอกอ่ะ
ลืมอ่ะ ลืมตัวไปนิดนึง แต่ว่าตอนนั้นมันถึง9เลย
ว้าย
9ถึง12นะมั้งเมื่อกี้
ทุกคนหอกผมหัก
ว้ายตาย คนคนนี้ก็ยืนอยู่ เราเพิ่งเอามาจากบ้านนะคะทุกคน
ซึ่งเป็นหุ่นนะครับไม่ใช่ตัวจริงนะครับ
มันขยับไม่ได้
มันติดกาวร้อนอยู่ครับ
นี่เห็นไหมมันยึดติดกับบ้าน นี่ มีซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ไม่รู้แอบไปทำไม
ตายโดนแทง
วิโดนแทงโดนแทง
หอก
เอามือออกดิ แป๊บดึก
แอะซ่อมแทงตายแล้วพี่ขวัญข้าว
เฮ้ย
โดนขวานด้วย แอะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูที่สวนเก่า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 ของเรา
เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะทุกคน
นี่ คือสวนเก่าของเรานะคะทุกคน
ไปดูสวนใหม่กันเถอะกว้างแค่ไหน
ดูสวนใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้นะคะหนูจำไม่ได้ แต่ก็คือ อยู่ป.2 8 อายุ8 ปี แล้วก็มี กระมัง ที่สูบน้ำอยู่ นี่ดูชัดๆน้ำไหลจุกจุกจุก ดูข้างบน คนบรรยากาศดีมากตรงนี้แต่ว่าข้างนอกมันอาจแดดร้อนตรงนะ เดี๋ยวหุบกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็คือดอกดาวเรืองประจำสวนของเรา ทุกคนอาจจะไม่เห็นตรงนี้นะ นี่ ทุกคนอาจจะงงตรงนี้ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นสวนผักนะคะ เพราะว่า ดอกดาวเรืองปีนี้มันแห้งแล้งอย่างเช่น อันนี้ นี่นะ
คุณข้าถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่
ทุกคน เราลืมบอกไปนะวันอาทิตย์จะมีงานนกเป็ด
ใช่ หรือไปเล่นพวกนี้ก็ได้ถ้าใครอยากไป ชวนผู้ปกครองไป อย่าไปคนเดียวเชียว อาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ก็ได้ เพราะมีประกวดนางนกเป็ด ด้วยนะ นี่ เช่นนี้เราจะมา ไข่ โปรยโปรยโปรยอย่างนี้แล้วก็ เอาดินถมลงไปนะคะถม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  เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ สมมุติอันนี้มันเน่า เด็ด อันนี้ดึงแบบ นี้ออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กำกำ นั่น ก็จะ มา หว่านใส่ หินอย่างนี้นะ เมื่อกี้ แล้วก็หาดินมาถมนะคะ เราไปดูน้องชรากันดีกว่า คุณแม่ก็จะอาจจะลืมบลูทูธถามว่าบลูทูธคือมันก็คือลำโพง
พี่ขอฆ่าตัวหลุด
อุ้ยตัวรุด
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับพี่เกิดข้าว
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว เฮ้ย พ่อกลับมาแล้วน้องฮาราบอกว่าปั้น Siren Head ไว้ใช่ไหม ไหนดูสิ
ใช่ไหมคะ
Siren Head ตัวนี้ชื่ออะไร
Siren Head ไอ
ไอคือแปลว่าอะไรเด็กๆน้ำแข็งทุกคนด้วย
น้ำแข็ง กิน
นี่คุณแม่ของเราก็จะอยู่ข้างล่าง
ทุกคนตอนนี้ Siren Head ของเรากินบันดี้ตัวเขียวไปแล้ว มานี่หน่อยทุกคนตอนเนี้ย Siren Head ไอกินบันดี้ตัวเขียวลงไปแล้ว เหลือบันดี้ตัวเหลือง ว้าแขนขาดไป
เดี๋ยวขอตัวไปอันนั้นดูต้นไม้ก่อนนะทุกคน
โอเคเดี๋ยวกลับมาใหม่ที่ของข้า หัวขาดแขนขาด ตัวขาด
ปลาหมึกตัวใหญ่จัง อาจจะทำอะไรเยอะไม่ได้นะ ไม่มีอะไรทำก็เลยยืน ชี้ไปชี้มาอย่างนี้ อาจจะไม่ดีนะเดี๋ยวขอลุกไปก่อนได้ไหม
จะถ่ายตรงนั้นอีกนานไหมพี่ขวัญข้าว
1 นาทีแล้วมั้ง อุ้ย Siren Head ไอ
ไปซะแล้ว
ขึ้นสวรรค์แล้วหรือจะตกนรกดีเนาะ นี่ก็คือ อาหารว่าง มันก็จะมีกาแฟอะไรอย่างนี้ นี่ก็คือซูชิหรือข้าวปั้นก็ได้ ส่วน นี่มาดูนี่ นี่คือในบ้านปูนของเรานะคะ
ซึ่งเราทำ
นี่มีข้าว ซึ่งเราทำโซฟาไว้อาจจะนั่งได้จริงอยู่ น้องฮารามาสมมุตินั่งให้ดูหน่อย
เดี๋ยวไปนะทุกคน นี่
นั่งได้จริง เพราะว่าเรา ใส่เบาะสีเขียวซ้อนกับไม้อันนี้ แล้วก็มีหมอนข้างผ้าห่ม แล้วก็มีไอรอนแมนขาขาดนะคะทุกคน นี่
ใช่ อันนั้นน่ะน้องผมทำหรือผมทำก็ไม่รู้
นี่ ข้างบนบ้านก็จะเป็นแบบนี้ นี่
ทุกคนออกไปจากบ้านกันเถอะ
ไป ลุย เย้โย่
เฮ้ยโยไม่ใช่เหรอ เย้โย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดูได้
<laughs>
ที่สีเหลือเขาแมวสีเหลือเขามาตั้งมาลงนะที่ลูกค้าเจอครับ
ก็จะถ่ายเสร็จแล้วนะ
ยังไม่ใจ อยากถ่ายอีกอันนึงอ่ะ สนุกอยู่
สนุกอยู่หรอ
ติดใจอยู่
เป็นหวัดนิดนึง ดูสิชิงช้าของน้องฮาราได้พังลงไปแล้ว
แล้วเราก็จะมีเก้าอี้
ใช่ มีทรายอันนี้อยู่เหมือนเดิม นี่ แต่มันไม่ได้ติดกาวร้อนอยู่นะ นี่มันยกอยู่ตรงนี้เราเพิ่งทำเมื่อกี้นี้ ย้ายไปตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยววันไหนจะมีการอัปเกรดเราจะถ่ายให้ดู
ทุกคนอันเนี้ยผมไม่ได้ทำจากตู้ปลอมนะมันเป็นตู้ขวดเหล้า
ใช่
ตู้ขวดเหล้าทุกคน
อุ้ย ทรายหล่นนะ นี่ตู้ขวดเหล้าว้าตายตายตาย นี่ตู้ขวดเหล้า
แม่หนูมีเครื่องมือทำให้มันเป็นตากลมแล้ว
ดื่มสุราไม่ดี
ก็คือนี่ ดูนะ
เสพติดก็ไม่ดีนะคะ เมาแล้วอ่ะ จะเกิดการอุบัติเหตุเหมือน คนลงเอก็ได้ค่ะ
ของข้าวในบ้านเราใครขี้เมา
น้องคารา
อย่าบอกนะว่าตากับ
ใครเหรอ
ยาย
โอ้ย
ที่ของข้าวทำดินเปื้อนบ้านหมดเลย ทำให้เปื้อนบ้านโลดเดี๋ยวคนจะใส่ตามมาเล่น หรือเด็กก็ได้
เด็กบ้านเราเท่านั้นที่เล่นได้ หรือ
ที่ข้างบ้านก็ได้
ผู้ใหญ่ ใช่ แต่ว่าคนที่รู้จักเราก็คือน้องหงฟ้ากับน้องเทียน น้องเทียนอาจจะไม่ให้เห็น น้องเทียนอาจจะไม่ได้เจอหน้าเป็นผู้ชาย ที่
ใช่เทียนไข
งอแงที่ไม่ใช่เทียนไขนะ
นี่ทุกคนนี่คือหน้าพี่ของข้าวกำลัง ทำอะไรเนี่ยพี่ของข้าว
ปัดทรายออกไงถามได้น้องคณา
อ๋อไม่ต้องปัดหรอกหนูรู้วิธีดีกว่านั้นใช้กลวยตั้งเลย
รู้แล้วน้องคลา พี่รู้แล้วว่าจะทำอะไรเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคน
พี่ของข้าวจะไปไหนไม่รู้เราตั้งกล้องไว้นี่นะครับ
นี่คือกระบะทรายอันใหม่
ว้าวกว้างมาก
อันใหญ่กว่าเดิมอันนี้ก็คือขวดตู้เหล้าเมื่อที่ใส่ทรายเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรง
เอาหน้าให้คนอื่นดูที่
นี่ น้องคาราหันหน้ามาดูดิ นี่ก็คือน้องหน้าน้องคาราพูดผิด
น้องหน้าทลาคืออะไร
ขอหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้มันก็จะอาจประมาณแค่ อันนี้ก็คือ ถ่ายอีก อัน
ถ่ายไปรอบที่4แล้วนะครับทุกคน
ถ่ายอีก ใช่ค่ะเราจะถ่ายแค่4รอบนะคะ
เราถ่ายตั้งหลายรอบไหม
ถ่ายหลายรอบแบตจะหมด ฮะ
ไม่
ชี
ทุกคนสัตว์ประหลาดโดนแทงปลาหอกใส่
ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้หรอก <laughs> อย่างนี้แหละ ฮัลโหลทุกคน
บัดดี้ก็จะร่วงลงไปด้วยครับ
นี่ก็คือต้นไม้ประจำบ้านของกำลังของเรามันอาจจะจิ๋วแต่ว่าแจ๋วดี
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีชิงช้าที่เล่นไม่ได้
ที่เล่นไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องทาราเอามันไปติดแล้วอันนี้ก็คือ ที่อย่างที่บอกเพราะว่า มันหล่นลงไป
ติดเธอ
เดี๋ยวเอาไปปลูกบ้านน้องทารากันนะคะ
บ้านผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
มันก็จะมีอันนี้กั้นอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ แล้วจะเอามันมาปลูกตรงไหนดี กล้องอาจจะล้มนิดนึงนะคะยังไม่เคยชิน นี่ดูต้นไม้
ไอ้ดำ เอาขวานไป
แล้วเราก็ จะเอาไอติมนี้ออก เอาออก แล้วก็เอาต้นไม้ใส่ลงไปว้าว นี่อย่างนี้ แค่นี้ก็อาจจะง่ายๆไอติมอันนี้ก็เอาไปแช่ตรงนี้ วิธีทำเราอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเด็กๆออกแบบให้พ่อแม่ทำก็ได้ทำพ่อแม่ใครว่างนะคะ
ไม่ใช่เพราะแม่พ่อไม่ได้ทำแต่แม่ทำคนเดียว
พ่อหรือแม่ก็ได้ทำ ปู่ย่าตายายก็อาจจะ สูงอายุเกินไปจะทำไม่ได้ อย่าเล่นกาวร้อนคนเดียวเชียวเลยนะคะ
ไม่อย่างนั้นเราจะลวกมือ
มันไม่ลวกมือแต่ว่ามันจะติดอย่างนี้ มันไม่ออกนะคะ
ไอ้ดำ ไอ้ดำไฟขวาน
<laughs> ดูน้องฮาราเล่นละครก่อน <laughs> ใช่ไหม
ตาย เรียบร้อย
นี่มันก็จะหมุนเหมือนปลาดาวเองชุบ
แอะ
มีน้องหมีด้วยที่
เดี๋ยวผมมานะครับทุกคน
น้องฮารากำลังก็จะมาอยู่นะคะ
ติดตามมา
น้องฮาราอาจจะไปอึนะคะ ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฮารา โอเคเริ่มแล้ว น้องฮาราเฮ็ดหยัง
ไม่เห็นหรอ
เอา อ๋อตัวอะไรครับ ไม่บอกค่อยบอกทีหลังโอเค
ให้บอกทีหลังที่จะไปเล่นละคร
นั่นก็คืออะไรก็ไม่รู้ทุกขาว
หน้าต่างไงถามได้
นี่ที่มันเป็นรอยเปื้อนอะไรนั่น
รอยเปื้อนน้ำนะครับ
มันไม่ใช่น้ำแล้วนะ
ทำไม
พี่ว่ามันน่าจะเป็นอันนั้นอะ
อะไร
มันจะเป็นขี้โคลนอันนั้นก็ได้มั้งพี่เคยทำติดใส่กล่องกำลังวะ อ่ะสำหรับคลิปนี้น้องฮาราจะบ้านอะไรมาดูกัน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ยังไม่บ๊ายบายตอนนี้หรอก
ล้อเล่นขออภัยด้วยนะคะทุกคน พอดีว่าเราชอบเล่นมุก นี่
จริงเหรอ
น่าจะใช่ละมั้ง น้องฮาลา พี่ฝากกล้องไว้นี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่จะไปทำอะไรก็สักอย่าง
เออ
เอาใหม่นะคะเมื่อกี้ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาตกแต่งบ้านกันไหม หรือไม่ตกแต่ง
ทุกคนยังไม่ดูละครเลยนะครับ เดี๋ยว
นี่ตัวนี้คือตัวอะไรบอกมา
ยังไม่เล่นละครแล้วก็จะไม่บอกชื่อนะครับ ถ้าทุกคนไม่ถ่ายดูละครผมจะไม่ปั้นให้ดู แล้วก็จะไม่เล่นละครให้ดูด้วย
เดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะน้องฮาลาจะมาวาดรูปเกี่ยวกับเทเวอร์เอนเดอร์สัน
ทุกคนดูผมหน่อยนะครับ
ติดตามดูตอนน้องฮาลาวาดรูป
ดูผม ใช่ตอนกลางคืนนะ
เทเวอร์เอนเดอร์สันในเวลา6 โมง
ทุกคนไปดูละครการ์ตูนแคทกันเลย
6 โมงเย็น ลุยการ์ตูนแคทเหรอน่ะอ๋อนึกว่า
มาแล้ว
การ์ตูนล็อก
โดดได้ด้วย ตัวนี้คือการ์ตูนแคทตัวใหม่อ้าวตาย ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ขึ้นสวรรค์แล้ว
เกิดใหม่
อาจจะเมื่อกี้อาจจะพูดผิดขออภัย
เตะ
ทีนึงนะคะชอบเล่นมุก
เอะตาย แขนขาตาย
ฮาล่าลาล่าคุณผู้ชมดีกว่าไหม
ยังเล่นละครไม่เสร็จ
โอเค
ได้เวลาจับตัวนี้กินอ่ำหมดแล้วหายบ้าไปเลย
มันสามารถตบได้ด้วยนะคะการ์ตูนแคท
นี่แหละตบไม่โดนตัวสูงก็ดูนะเราจะตบบันดี้ตัวเขียวตบกระเด็นเลย่
นี เอาใหม่เอาใหม่ตบใหม่ตบใหม่
ดูนะ ดูโอ้มันไม่ ตบใหม่นี่ตบไปเลย ทุกคนสำหรับการ์ตูนแคทนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
ครั้งหน้าน้องทาราจะมาปั้นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
ขวัญข้าวเรามาเล่นละคร
ลาดเฮ็ดยังอยู่
มาให้เบิ่งดูแค่น้อยนะดูแค่น้อยนะลูก
มานี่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 มา
มันไม่ชนมันไม่ชนทนายอย่าเข้าไป
มานี่เร็ว
นี่ก็คือน้องทารานี่ก็คือน้องเพชร
มานี่มึงมานี่มาหาตาลูก มาหาตาลูกหาตามา
ขออภัยด้วย
ลงมา
ตายแล้วไปกี่แพะ
ลงมา ลงมาลงมาเขา
ไม่ทำหรอ
ข้าวถ่ายหน่อยแค่น้อยดำๆเนี่ยพี่ข้าวข้างหลังนะลูก
อืม
แค่ขาวกับแค่ดำ
ท่านแจ๊คเปิดประตูให้หนูนะ
เอาเมื่อกี้ก็บอกเขา
ตัวไหนครับตัวไหนครับเอาตัวไหน เอาตัวไหน
ถ่ายนู่นถ่ายตาม
เอาหมดทุกตัว
เออ
เอาแกะน้อยใช่ไหม
ไม่ตัวใช่ไหม
มีจากโตมีจากโตแล้วนะพ่อได้จากโตแล้วก็หลายทั้งหมดเนี่ย
ทำไมคือไม่เนี่ย กูขายไปแล้วยังขายอีกนึง
หายไปเลยตั้งแต่ป้าถั่วทั้งคนกับมีถั่ว
แต่ก้อนมันเจ็บกูเนี่ย
ฮะ
ว้ายตายตายตาย
แล้วที่ตัวอะไรเนี่ย
ยัง50
โอ้
รุ่นใหญ่ก็จะซื้อไป
ระวังมันขี้ใส่ตีนมันด้วย
เขาขายแต่ลูกมัน
ขออภัยที่เมื่อกี้ด้วย
ตอนเนี้ยเราก็อยู่ที่ ในคอกแพะ
นู่นตัวนู้นสวยมากเลย
แพะเยอะมาก มีไก่ด้วย ใช่ไหมของข้าวมีไก่ด้วย
มีไก่ด้วย นี่ก็ท้องได้กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้
ไหนลองถ่าย
เดี๋ยวขยายให้ดูที่ไก่
ก็ถอยหนีบอก
นี่
มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
แพะใหญ่
กลัว กลัวมันต่ำ กลัวมันต่ำ
พันบอกนี่พันเป็นคุณน่ะ มันบอก ราคาหมื่นน่ะ นี่ลูกมัน น่ะท้อง
มันได้จากตัวแล้วเนี่ยตัวเนี้ยพ่อได้ลูกจากตัวแล้ว
มันได้ ท้องที่สาม นี่ลูกมันก็ตัวปวดกันลูกแฝดนี่น่ะ สองนี่ล่ะนี่ลูกมันตัวปวดกว่า นั่นก็แฝดด้วย
อ๋อมันแฝดด้วยกันเอาก็ดีแท้ออกแล้วแต่ลูกแฝดว่าเพิ่นกำลังกินนมของคนเขา
ท่าน อันนั้นญี่ปุ่นนั่นญี่ปุ่นครับเจ้าเบิ่งไง
แค่มารู้มา แพะมารู้มา มันไม่ใช่หมา มันเป็นแพะ
ไม่อยากขายเนาะ
เฮ้ย เนื้อแกะมัน เฮ้ยดูมันจ้องฉันดิ
แม่ถือให้หน่อย
พอมันขายลงหาก่อนพอมันเสียมันน่ะ
อืม
หาเสียไม่เสียอยู่ลงหา
โอ้บีนทำไมพี่เอ้ยพี่
โอ้
มันหูเนาะอันเคย
อันนี้อยู่คนหนึ่งดิ บางคนนี่ปล่อยแบบนี้บกแค่แล้วบ่เนี่ย แค่ไว้ต่อเลยบางคนน่ะ
โอ้อันที่เพิ่นไปปล่อยเลี้ยงนะให้น้าน่ะติ
อันนี้พอนี่ปล่อยอย่างที่ว่า น้ำเสียคุณ
อืม
แม่ขา แม่ขา แม่ขา
ไปหาป้านุ่นเนาะ
แม่ขา
เบิ้งข้างนอกก็ได้นะลูก ขวัญป้าเราตีโทรศัพท์อ่ะ
อืม
อย่าบอกนะว่าเธอจะแอบเล่นเกม
อันนั้นผสมกันเองเนี่ย
ที่ เมื่อไหร่ ที่ตัวบ้องมันฟันบ่ตัวปวด
จ้า
ขายไปแล้ว7,000น่ะ
ป้าด
มันตัวนี้ซื้อมามึงตัวน่ะ เดี๋ยวซื้อมามึงมันนี่เป็นบ่อร้อยบ่เป็นบ่อสูง ตัวก้อนเป็นแองโกมันบอก
เป็นบ่อ
อันนี้บ่อมันบ่อร้อยบ่อสูง เจ้าว่ามันราคา
เอาใบไม้ให้มันแม่ลูกหนูถือใบไม้หนีมันก็อย่างนั้นลูก
โยนออกมาโยนออกมาโยนใบไม้ออกมา <laughs> ตายตาย ตาย
มันนี่เราที่ว่าแค่ละยัง3ที่เดือนก่อน
อืม
แม่ขายแล้วให้มันกินเลย เอา
น้องให้เรื่องอะไรตัวน้องให้อะ
มันไฮนี่ดิ
น้องให้น้องให้ห้องเนี่ย
น้องให้เพิ่นก็เลี้ยงสิพ่อ
เชื่อพ่อไปละ
อ๋อ
ไปแล้วพวกเรื่องอะไรพร้อมแล้ว
มันพ่อก็คือมาเลี้ยงหลายคนแถวเดี๋ยวนี้
หลายเอาจะพ่อไปละ
อ๋อ
บอกว่าให้เรื่องแพะเนาะ
เพิ่นเป็น
ตลาดต้องการแพะสิ
เพิ่นเป็นฟาร์มใหญ่เนาะ
เป็นโรคหมูโรค
อืม
เป็นโรคก็ว่าเขาต้องแพะ
จ้า
เรียกเขาเราไม่แพะไข่เขาเท่าไหร่ที่บาท
อ๋อ เอาราคา
มันหลายปีแล้วเนอะ
บ่
ราคาขึ้นตัวเนี่ยตะกี้เราลดร้อยเดียว
แต่คน50 บาท
ที่
50 บาท
อ๋อ
แต่พอเรา50 บาทเนาะวันนี้
เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น150เออ
ปี150แล้ว
โอ้ขึ้นหลายเนาะ
ก็ว่าต้องใช้ตลาด
มันจะบ่แพงกว่างัวผุนบ่เนี่ย
แล้วตัวน้อยเนาะ ไอ้เราตัวใส่ตัว
จักปีมันค่อยจะได้20 โลพ่อ
ทำพ่อขายมันทำพ่อขายมัน
อืม
ลูกขายทำเดี๋ยวขาย เรียนที่เรามาขายลูกไม่ได้ทำเนี่ยพ่อขายเอา
อืม3 เดือนขาย
ค่อยขายแล้วขายมันบ่ ขายนี่ลูกออกไม่อีกเราท้องไม่เยอะหาเรียนน่ะ
อืม
เรื่อย
มันออกลูกของแท้เป็นยังไง
ๆแล้วปีนึงออกสองเทือปีแท้
โอ้นู่นน่ะลูกเล็กๆอยู่เต็มเลยนอนอยู่ข้างในนู่นน่ะ
อืม
ไม่ขาวเลยเราที่เขาเรียกพ่อขายไม่ขาว
เอา
แฝดก็ได้เรื่อย
คือมีลูกน้อยหลายแต่พ่อทั้งพุ่นก็มีอีกพ่อ
ลูกแฝดเนาะ
มันออกปีละสอง
เนี่ยว้ามีแต่น้อยๆเนี่ยหลายค่ะ
ว่ามีตัวนึง อยากเห็น
เฉพาะน้อยเฉพาะน้อยๆมีแต่โตเดี๋ยวพ่อ
มีเด็ก ที่จะไปกูพายเนี่ย
อืม
แค่พูดกับกูพายเนี่ยพูด
ขอโทษมาถามเรื่อยว่าตีมีแพะขายบอติ
หนีก็ร้ายมันประจำละ
อ๋อ
เอ้า
เด็กๆ
ไป สบายไปใส่มา
ให้มันเตะเธอเลยคุณป้า ว้าว
นี่มันเป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์แล้วเนี่ยลูก โอ้ยทลามาแล้วตัวใหญ่นั่นน่ะ
ที่หนูอยากไปไม้มาล่อนี่มัน วิ่งตาม
ยัง
กินหมดทุกอย่างได้ติพ่อใบบักม่วงก็กิน
กินอะไรนี่มองมันกินหมด
อ๋อ เลี้ยงไงเถอะ ฮัลโหล
แม่ดูหนูดิ
หนูมันจะตกอันนั้นมันจะกินเห็นไหมนั่นน่ะ
เอออะ
โอ้มันกินทุกอย่างเลย
แม้กระทั่งขี้
โอ้ย
ก็แม่บอกว่าทุกอย่าง
โอ้ยดูแพะน้อยมันนอนกองขี้เถ้านู่นน่ะ
เอาจำเอาตัวเลยฮะ
อู้ไกลๆนู่นน่ะลูก
เออใช่นั่นน่ะ
มันนอนกองขี้เถ้าดูมันนอนในนั้นน่ะให้อาหารนู่นน่ะ
ตรงไหน
<laughs> นอนในกำมังให้อาหารด้วยเห็นไหม พลาเอาให้มันจะพากันรื้อพี่ไม่เอาแล้วลูกไม่เอาให้มันมันกวนมัน ดูอย่างเดียวลูกดูอย่างเดียว
แย่งหมดเลย งั้นหนูลงมาหา
โอ้ย
โอ้ยน่ารักแท้นี่
คุณมันไป
แม่หนูไปหาแค่นั้นแหละ
ตัวไม่ใช่เขาจะขายเลย
ดูบ้านแพ้ดิ พลาลงมาครับ
ขยายไปเราไปขายเสียงแล้วเราผมมันเลย
โอ้ยลูกเยอะมากเลยอ่ะ20 กว่าตัวนู่นน่ะ เอาอันนั้นกั้นคอกมันให้ยังสนั่นน่ะ
น้ำของเรา
พลาลงมาครับ
ไม่เอาเราไม่อยาก
ลงไปหามันทางนู้นก็ได้โอ้ยนี่พ่อพันธุ์เหรอเนี่ย ว้าวเขาสวยจัง
อ่ะบักซัมโบ้
ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ ไม่ใช่บักซัมโบ้ ลงไปหาแพะดีกว่า
ลงไปเลย
เอาเงินแม่ปุ้ยเด้อมาซื้อแพะไปเลี้ยง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ของฟ้าเธอเอาไปเลยมันจะได้ไปเตะเธอที่บ้านเธอ
ว่าตรงนี้ถ้าเขาทำนี่ เขาวันเนี่ยเขาเนี่ยเขาว่าขายพัน
แล้วกั้นคอกไว้ทำไม
เขาพันเนี่ย
พัน
เขาพันหาพันเลย นี่มันไม่ส่งนี่
ออกไม่ได้อะเอือ
นี่แม่มันเนี่ย
แพะกลัวคน
ดีนะไม่ทำอะไรคนมันเชื่อง
อยากได้แพะน้อย
ยังได้แพะน้อย คุณตายังไม่ขายแพะน้อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณตาบอกมันต้องได้20 โลก่อน
มันก็พอดีนะ
ไม่แต่ตัวนั้นน่าจะได้20 โลแล้ว
มันยังกินนมแม่มันอยู่ไอ้ลูกต้องรอมันหย่านมก่อน
ต้องยืดคอสูงน้อน
อันนี้ พันบ่สูงบ่
ขี่แพะได้ไหมแม่
ไม่ขาจะหัก
สนใจไหม
สนอยู่แต่ไม่มีตังค์ซื้อ
จะในพัน
มาดู
มันบ่ ในพัน
ขี่แพะไหม
อย่าขี่ทะลุขามันจะหักคุณตาจะว่า
เราสนหรอก
เอ้ามันยืนให้รูปดีจังเลยนี่
ดีไม่ต้องสนจมูกมันวัว
น่ารักเนาะ
นี่
น่ารักมากเลยอู้แพ้น้อย
ทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัว มาหน่อยมาทิ้งตัว
มีชื่อด้วย
อันนั้นพอพันธุ์ดิค่ะพ่อ
เข้าไปกันทิ้งตัว
เขาสวยเลยล่ะ
ทิ้งตัว
อะไรยามันจะหัก
ทาราครับ
ทิ้งตัวมาหน่อยมา
เดี๋ยวคุณ ลงมาครับ
พระตัวนี้ดีมากเลยแม่ เอ้ยไม่ใช่แพะ เฮ้ยอย่าไปจับมันนะร้องลูกเอาเทียนดินหาง ดู เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมัน
ทารา
มาหักเลยผม
มันจะกัด
ออกมาออกมา
นี่ก็ข้อนี่ก็
โอ้ยตาย
ข้อเลย
เฮ้ยยืนให้รูปเยอะ
เอาตัวไหน
ไป
เอาตัวไหน
ไปแล้ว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 
ไปแล้วลูกไป
ตัวเล็ก
ตัวนี้ตัวไหนตัวนี้อ่ะ
อยากได้ตัวเล็ก
แม่ดูข้างในแม่ดูความลับมันนะมันขาวมาก
เอาตัวไหน
เอาตัวนี้
ตัวนี้ไปของเงินแม่ปุ้ยมา
ฮะ ไหนตัวนี้อ่ะ
เอาเงินแม่ปุ้ยมา
ตัวนี้เตี้ย
ผิวขาวไงมันมีขน
ตัวนี้เตี้ย
<laughs>